หน่วยบ่ใหญ่
อ๋ออ๋อจ้ะ
ปีนี้หน่วยใหญ่อีหลี
ค่ะ
โอ้ยได้สำนี
อย่าทั้งใหญ่เท่าไข่ไก่แล้วนะคะ ใหญ่แล้ว
หวานสนิทอันนี้นะ
หวานเจี๊ยบเลยหวาน
หวานมาก
ยังบ่ได้
มาก ชิดหวาน
ของเอื้อยนะคะต้นใหญ่กว่านี้อีกตอนอยู่
หวานมาก ขอบคุณค่ะ
เอาดิเขาให้ก็เอาสิ
มาถึงสวนนี่ต้องเจ้าของสวนให้ต้องรับนะเดี๋ยวโอ๊ย
นะคะ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารนี่แหละค่ะมะยงชิดนะคะสั่งได้นะคะ คือเขาเก็บไปบ้างแล้วมันก็เลยเหลือแค่นี้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ข้างในต้นเห็นไหมคะก็ยังดกอยู่ ยังพอมีอยู่เนาะ ยังพอมีอยู่นะคะยังพอมีอยู่
รอติดตาม
เลย
จ้ามันนี่
ปีหน้า
ต้องปีหน้า
เก็บได้ 4-5 มื้อแล้ว
โอ้เขาเก็บไปเยอะแล้วนะคะอันนี้มาถ่ายทีหลัง มะยงชิดคือจะหมดแล้วนะคะ
นี่ละ
หยัง
โอ้อันนั้นป้า
อันนี้เป็นต้นมะยงชิดหวานเนาะ
ป้าเพิ่นสิมาสร้างบ้าน
แต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้เก็บ
โอ้ยมันก็สนุกอยู่มีแค่สามไอ้น้องนี่แล้ว
ทีละซิมเบิ่งก็ได้อันหวานน่ะเก็บซิมมันยังบ่สุกค่ะ
ต้องเอามัน
ไหนลองดู
สุกๆ
เออ เก็บซิมเบิ่งก็ได้ เอาบ่ค่ะ
เรื่องค่ะ
เอามาชิม
ดูชิมดูนะคะมะยงชิดแบบหวานสนิท
หวาน ปลอดสารหมดเลย
โอ้คักทุเรียนเพิ่นนะอ่อนซ้อนทุเรียนเพิ่น
มะยงชิดหวาน
หวานสนิทอันนี้นะ
หวานเจี๊ยบเลยหวาน
หวานมาก
ยังบ่ได้เก็บขายเพราะว่ามันยังสุกบ่หลายแต่สุกซ้ำนี่แหละ
มาก
เขายังไม่ได้เก็บขายนะคะคือเป็นมะยงชิดหวานหวานสนิทไม่มีเปรี้ยวปนอยู่เลย
อืม
นะคะ อันนี้ยังไม่เก็บขายเพราะว่าเก็บขายจากปีเหรอคะ
อันนี้นะบ่ โอ้ปลูกหลายปีแล้วเด้ค่ะ
ได้เก็บขายจากปีหรือเปล่าคะ
อ๋อเก็บปีที่แล้วไปขาย
เอื้อจองตลอดทุกมือไปเบิดเป็นพัน
อันนี้คือมะยงชิด
ซื้อทั้งหมดเป็นพัน
เพราะว่าว่างขายหน้าบ้านค่ะข้าวเดียว
ใช่หวานหวานสนิทเลยนะจะไม่มีเปรี้ยว
มือ
แม่น
ปนอยู่เลย
ก่อนนั่น 50ถุง แต่เมื่อข้าวเดียวเอา
ปนอยู่นะ
ต้นเนื้อบ่ใหญ่
อ๋ออ๋อจ้ะ
ปีนี้หน่วยใหญ่หรือ
ค่ะ
โอ้ยได้สำนี
มากมาก โคตรหลายโผล่
มะยงชิดไส้หวาน
ค่ะ
แม่โน้ตสายผลห่างเนาะเอาใจยาก
เฮ้ย มะยงชิดหวาน
ใจยากค่ะต้องให้
ของเอื้อยน่ะก็ต้นใหญ่กว่านี้อีกตอนอยู่สวนน่ะสูงท่วมหัว
หวานมาก
ตาย
บาดเพิ่นอยากตายน่ะใบโลนเบิดแล้วก็เฮาน่ะเข้าใจเพิ่นสิปรุงกระจอกระจอขึ้นมา บาดนั้นเราตายยืนเอ้า
อยู่เมื่อปีที่แล้ว
มะพร้าวเพิ่นปลูกจักปีละ
ในเ
อันนี้ 2ปี
งามแท้
นื้อที่ 30 ไร่เนาะ
4 เดือน
2 ปี 4 เดือน
มีปลูกมะยงชิด
ค่ะ
งามงาม
ปลูกมะยงชิดแล้วก็ทุเรียนเนาะซึ่ง
มะยงชิด ทุเรียน
ยังกำลังโต
มะพร้าวน่ะสวยมาก2 ปี 4 เดือนปลูกได้งามมาก
2 ปี 4 เดือนเบิ่งในมะพร้าวเต็มอยู่
ทุเรียนน่ะต้องซื้อต้นละ400มาปลูกมันถึงจะติด
จ้า
ถ้าซื้อต้นเล็กมาตายอย่างเดียวร่างไม่ไป
เฮาถึงจะ ตาย <laughs> ตายเราก็ตายมาหลายต้นแล้ว
ดูแลยากทุเรียนนะพี่
โอ้ยพี่ล้างตายมา ซื้อมาเด็ด40ปลูก40 50ต้นแล้วตายหมดเลย
แม่นค่ะปลูกยากยากมันก็ได้ซ้ำนั่นแหละบางอย่างปลูกหลายต้นก็สิตายแล้ว
เนื้อที่โอ้โห 30 ไร่
ว่าอันนี้เนี่ยถือว่าได้อยู่นะเนี่ยถือว่า
นะคะ
มันจังมันสิใหญ่
ได้
เนื้อที่ 30ไร่
ได้บ่อันนี้ก็ได้ จ้ะปลูกยากอะหลี
ของเอื้อยนั่นท่วมหัวก็ตายยืนอยู่ๆก็ตายยืนไม่รู้เป็นไรทุเรียนนะ
แม่นค่ะพี่ ปลูกยากอะหลีทุเรียน
โอ้ยมะพร้าว โอ้อยู่ในเมืองนะแต่ว่าเนื้อที่แบบนี้เหมือนกับอยู่ในชนบทเรา
เออไม่ใช่เลย
อยู่ในชนบทเราแต่น่าอยู่มากเนาะน่าอยู่มากเลย
30 ไร่ ถ้าขายนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า100 ล้าน
บ้านสวนแต่อยู่ในเมือง30ไร่
นี่เนี่ยไปเข้าตู้เย็นไว้ เห็นว่าเขาเย็นมันอยากได้เป็นเดือน2 เดือนนะคะก็กินบ่ทันนะคะ มากันนั่นเก็บเอาเองเลย เก็บไหมนี่
นี่เจ้าของสวนเจ้าของที่ตัว
โอ้
ไม่
จริง
ไม่ใช่ไม่เดือนก็ยังอยู่ได้ที่ยังเนี่ยตั้งแต่มันเริ่มออกแรกๆที่ก็ยังไม่อันนั่นอยู่
ใส่ถุงเฉยๆเนาะไม่ต้องใส่
ใช่ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้
กล่องก็ได้เนาะ
ใส่ถุงเฉยๆนั่นแหละ
อยู่ได้ 2 เดือน
2 เดือน
อันนี้ศิษย์เก่ามุก
ซื้ออีกจังซี่เนาะ
แต่ปีที่แล้วมันหน่อยๆกว่านี้ เจ้าของสวน
เอาเลย เอาบังหน้าตัวเองนี่
น้ำมาถ่ายด้วยกัน
พี่เอาบังหน้าอย่างนี้นี่บังหน้าอย่างนี้นี่นี่ที่ทำลูกนี่มันไม่ค่อยสวยบังหน้าเองอย่างเงี้ย
แบบไหนอ่ะ
สอนวิธีการถ่าย
สอนวิธีการถ่าย
นี่ไงลูกแถมทำไมใหญ่ทั้งใหญ่เท่าไข่ไก่แล้วนะคะ ใหญ่แล้วก็สวยมาก เจ้าของสวนใจดีน่ารักมากเลยนะคะ ไอ้น้องติ๊กโชว์นะ อันนั้นน้องจุ๋มนะคะ
เอาเลยค่ะ อันนี้กำลังเขาสอยแบบนี้นะคะ สอยเหมือนมะม่วงนี่แหละค่ะ
อ๋อต้องทำห่วงมันด้วย
ใส่ YouTube เหรอ มันเป็นวิธีของเขา
คือมันเยอะเนาะ
เออเปลี่ยนต้นใหม่เก่งค่ะ
ที่ชอบขึ้นต้นไม้
ห้องแถวอะไรคุณเพิ่ม เออมันยังมีข้างในนะจุ๋ม
อ้าว
เลย
มันสุกข้างในหมดแล้ว
มันจะร่วงแล้วนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาสิเขาให้ก็
มาถึงสวนนี่ต้องเจ้าของสวนให้ต้องรับนะเดี๋ยวโอ้ยตายแล้ว
แตกแล้วค่ะมันร่นนะมันสิแตก
โอ้ยหล่นแล้วแตกเลยไม่ได้เดี๋ยวเราถือกินเอง
จนมันเสียนั่นแล้ว
เห็นไหมมันสุกมากเลย
สุกจนแตก
สุกจนแตกไม่ปลอดสารพิษโอ้โหสวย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 
ธรรมชาติค่ะ ไม่ปลอดสารพิษ
ไปเถอะเดี๋ยวมันจะได้
ป่ะป่ะป่ะ
เยอะปลูกกับหญ้าสวนปลูกกับหญ้าสวนปลูกกับหญ้า
ไม่ เอาสีมิดเนาะ
ชื่อสวนมีหรือยังคะ
เอาเดี๋ยวเขาจะตั้งอยู่ยังไม่ได้
โอ้ยังไม่ตั้งยังไม่ตั้งอันนี้ก็คือ
ตั้งเด้อตั้งเด้อ ตั้งเมื่อไหร่บอกนะจะได้มาลง YouTube
<laughs>
เออน้องติ๊กสุดยอดมากครับครับครับ
เอา แม่ชื่อศรีสวรรค์พ่อชื่อนิมิตก็สีมิตแหละเนาะ
สีมิตรเนาะสีมิตรโอเคโอเคโอ้ชื่อไพเราะ
อ่า
ใช่ไหม
สีเป็นเกียรติเป็นสีแล้วก็มีมิตรภาพ
สี